สวัสดีครับท่านทุกคนอยู่กับผมเองนะครับอุ๋ง Channel วันนี้นะครับ วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ Tom and Jerry มาไหนดี มาดูนี่แล้วกันมันข้างๆมันจะมานะ วางตรงไหนดีอ่ะ มันมีตัวสำคัญเต็มไปหมดเลย ผมวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะ โอเคนะครับท่านผู้ชม โอเค หน่วยสิบดูที่เหรียญของผมนะหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนหน่วยสิบร้อยพัน หมื่น10,000โอ้ โอ้โห แล้วเพชรล่ะครับ โอเคไปเล่นเกมเลยดีกว่า ขนาดนี้มีหนูจำนวนมากมายผมไม่สนใจขี้เกียจโอเค ไปเล่นกันเลย อ่ะ กดยืนยัน ผมกลัวเสียงเพลงมีลิขสิทธิ์เปล่าวะ ได้ยินเปล่าทดสอบ ทดสอบ ได้ยินเปล่าทุกคน ทดสอบ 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 โอเค ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ยเลือกตัวละครหน่อย ตัวละครอะไรบ้าง ฟรีจำกัดทดลองได้ ฟรีจำกัดทดลองได้ เอาตรงนี้ดีกว่า ปึ๊บ เอาตรงนี้ดีกว่า อ่ะ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ทดสอบได้ยินเปล่า โอเค ทดสอบ ทดสอบ โอ้แม่เจ้า ไอหมอนี่มีไอ คือผมต้องมาเจอแบบไอแบบนี้อีกแล้ว ผมอยากได้ตัวละครเก่งๆนะเว้ย คือตอนเล่นเกมน่าจะบอกอ่ะ เราจะได้แบบ เออรู้ว่า นี่อ่ะผมโสด ผมโสดวันนี้ เด่นสุดในรอบนี้
Welcome to Tom and Jerry.
ตัว เชค โอเค ไปกันเลย Tom and Jerry Shake
The cat is on site.
The cat is on site. โอเค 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 เก็บเค้กผมอยากกินเค้กอ่ะ มีปัญหาเปล่าผมอยากกินเค้กโอ๊ย ปึ๊บ นี่คือสอนนะ เฮ้ยปรากฏตัวแล้วเว้ย โอ้ my god กูชิบหายแล้ว
Move out and grab the cheese.
รู้ว่าแต่แกได้ฉี่ ห้องนอนไกล ไอห้องใต้หลังคา ห้องใต้หลังคา จำได้ว่ามีชีสอยู่ ได้กลิ่นชีสอ่ะ ปีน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 ชุบ เจอชีสแล้วขน ไปโทษโรงเรียนก่อน ครับ อาจจะมีเสียง ก่อกวนนิดหน่อยนะครับขอโทษด้วยนะครับ ขอโทษครับขอโทษอาจจะมีเสียงหน่อยนะครับ เพราะผมทำคลิป อยู่แป๊บนึงนะครับ
A wedge of cheese has been pushed through.
หาห้องไม่ได้เพราะว่าพอดีว่ามีเรื่องเหตุการณ์นิดหน่อยนะ ขนชีสแม่งโคตรหนักเลยแหละ แม่งช้าโคตรทุกคนโอ้ย อย่างน้อยเราก็รีบๆถูสีชีวิตไว้แล้วนะ ดัน ดัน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  อืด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 ดันชีสดันชีสดันชีส อืออืออือ
A wedge of cheese has been pushed through.
เอาไว้จะชีสบลูส์ เฮ้ย เราไปขนชีสข้างบนข้างบนดีกว่า มีที่แถวๆตรงนั้นด้วยอ่ะ นี่อะไรวะเอาถือไว้ ถือไว้แม่งเดี๋ยวทอมมาเดี๋ยวกูตายนะ เดี๋ยวนึงนะ ไป16เนาะ มันเอาไว้เราไว้ถ่วงทอมอ่ะหรือหนูเอาไว้อ่ะ โอ้ยมันจะขึ้นยังไงวะ โอเค เร็ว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 เข้าเร็วเร็วเข้าเร็วเข้า
A wedge of cheese has been pushed through.
Away the cheese woo ใส่เกียร์ตีนดื่มนมไม่เสร็จก่อนแล้วใส่เกียร์ตีนเลย นี่ใส่เกียร์ตีนกูมีใส่เกียร์ตีนแล้ว นี่มันมี skill ใส่เกียร์ตีนเรียบร้อย ทำไมนะเพื่อนมีปัญหาตรงนั้นใช่ไหมเดี๋ยว ไปจัดการให้ เดี๋ยวใส่เกียร์ตีนเลย โอ้ชิดขี้
Oh, you're pretty good. A wedge of cheese has been pushed through.
โอเค ตอนชีสอยู่ คนเร็วๆช่วยกันดัน เออจังหวะนี้แหละ ทีแล้ว โอ้ เอ๊ะเราเริ่มเปิดตู้เย็นดีกว่า โอเคไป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  คัดเอา กูจะกินอาหาร1-0แล้ว กูหนีได้แล้ว โอเคมีคำหยาบหน่อย ลืมติดปากแล้วครับ MVP ไหม อ๋อ แต่เรา1,600อะครับ1,600ฮะ อีกแล้ว ทำไม ถูกใจละใช่ โอ้ดีออกมาดี ตึ๊ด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  โอเค ตอนนี้จับคู่อยู่แล้วนี่ เร็วๆจับคู่เนี่ยจะจับคู่กับด้วยมือเปล่า จับคู่ด้วยมือเปล่า มันยังไงวะ ไม่รู้อะ โอเคเราไปอย่างอื่นกันดีกว่า คามีแบ็กอะไรมีอะไรอีกวะคามีแบ็ก ล็อกอินสะสม <gasps> ดาว ดวงดาวเย็ดเค โอ้เอาไว้สุ่มเอาไว้สุ่มอะไรวะ เออไว้สุ่มเพื่อ คามีแบ็กอ่ะคลิกจับรางวัล ไม่ก็ได้สกิน ได้ของกระโปรงละ แล้วกูอยากได้เนี่ยไม่หมดเนี่ย ทำหมดแล้วกูจับหมดแล้ว อะไรอีกวะที่ comeback อีกแล้วคุณลืมดูเหรอ ภารกิจ70 วัน เอ้า อ๋อรับอีกแล้วยินดีต้อนรับกลับมามีการกลับมา โอ้โห แท่ง skin นี่ได้ง่ายเพื่อนละ ล่าสมบัติเหรอ ไปที่ล่าสมบัติกันก่อนไหม นี่กูอยากได้ปีศาจชุดราตรีเอลส์ จัดรางวัลก่อน เอ้า มีสองอันนี่มันก็ใช้หมดสิ เออ อ่าฮะครั้งแรกอู้ my god คูณ3เลยเหรอ ไปที่ฤดูการแข่งขันกันก่อน กูฤดูการแข่งขัน โอเค คาเฟอีนน้ำหนึ่ง โอเค ฤดูการแข่งขัน เออ เรียบร้อยได้แล้ว ได้ของดี โอเค อึ๊บชึบ โอเค เร็ว โคตรเยอะเลย โหโคตรเยอะ โอ้ รีวิว เกี่ยวอะไรตั้งแต่นี้หนึ่งนะบึ้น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  เรียบร้อย เรียบร้อยไปกันเลย เรียบร้อยได้ของดีแล้ว โอเค เห็นได้ว่าเราเป็นคนแบบ ชอบสะสมไอ้พวกนี้จังเลยวะ ค่าความรู้กูโอ้โหโคตรเยอะ เนี่ยซีซั่นเหรอ ซีซั่น ของบัตรความรู้ ขี้เกียจซื้ออ่ะ ขี้เกียจซื้อทุกคน เฮ้ยการศึกษาดูดิ ภาษาหิมะ เออ ต้องการสอน ต้องการสอนอยู่พอดีเลยครับ โอเคนะครับ โอเค ไปไป จะโหลดช้าหน่อยไปไหนวะ ต้องใช้ที่รัก ไม่ไม่ ผมขี้เกียจพูดครับ อุ๊ย มีเวลาด้วยเหรอวะ นี่ดูแบบนี้ เอ้า กลัวสิ กลัวตกอะ โอเค โอเค อึ๊บ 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 Go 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 ไป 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 ปีศาจหิมะ เรารู้ทางแล้วมันเป็นยังไง ชิป อ่ะ มันรวดเร็วเลย ชิป โอ้ย ท้าทายใหม่อีกแล้วเหรอวะ มีเวลาแม่ง 1 นาทีเองเว้ย ไม่อยากเล่นแล้ว ขี้เกียจ วันนี้ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละ ขี้เกียจละ